สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้กับครูฝนค่ะ
ครูดีมค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้ครูฝนและครูดีมมีอะไรสนุกๆแล้วก็มาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้ครูฝนครูดีมจะพาเด็กมาเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะ
ไปกันเลย
มาแล้วค่ะเด็กๆทุกคนอ่านว่าจำนวนนับ1ถึง10นะคะวันนี้ครูฝนและครูดีมนะคะจะมาสอนเด็กๆนับเลข1ถึง10ทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษเลยนะคะแล้วก็มีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆทุกคนเล่นด้วยค่ะ
เย้
นี่นะคะโดยครูฝนและครูดีมครูฝนค่ะ แล้วก็
จ๊ะเอ๋ครูดีมเองค่ะ
โอเคค่ะไปกันเลย มาแล้วค่ะเด็กๆค่ะตอนนี้บนหน้าจอของเรานะคะคือรูปพี่หมีงั้นเด็กๆมาช่วยครูฝนครูดีมนับหน่อยนะคะว่ามีพี่หมีอยู่กี่ตัวเอ่ยมาเริ่มนับกันเลยค่ะ1ใช่หรือเปล่าเอ่ยใช่ไหมคะครูดีม
ใช่แล้วค่ะครูฝน
งั้นเรามาดูตัวเลขกันดีกว่านะคะว่าเป็นเลขอะไรเอ่ยท่าดานเลข1ถูกต้องค่ะงั้นเรามาฟังภาษาอังกฤษและภาษาดีมโดยครูดีมนะคะ
เย้ ค่ะภาษาอังกฤษนะคะจะเป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะ เราอ่านว่า one อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ one สะกดอย่างนี้ค่ะ O N E one 1ค่ะ แล้วก็ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะคะ เป็นภาษาจีนนะคะ เราจะพูดว่า e อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ e แปลว่าเลข1นะคะเย
เก่งมากเลยค่ะ
้
เรามาดูนะคะเวลาเราทำมือเราทำยังไงเอ่ยนี่ นิ้วมือของคนเรามี5นิ้วใช่ไหมคะเราจะเอาทุกนิ้วลงมายกเว้นนิ้วชี้ของเราค่ะก็จะกลายเป็นเลข1ค่ะเด็กๆสามารถทำตามได้นะคะ
เย้
ต่อไปนะคะ
ไปต่อนะคะ
ชึบว้าวพี่หมีมาเพิ่มแล้วมาช่วยครูฝนครูดีมนับเลขกันนะคะเด็กๆมาเลยค่ะ
หนึ่ง
1
สอง
2เลขอะไรคะ
สองใช่ไหมคะ
อุ้ยเสียงอินดี้หรือเปล่าเอ่ยหรือว่าเสียงน้องหันษานะ งั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเลขอะไรเอ่ยท่าแดง เย้เก่งมากเลยค่ะเลข 2นั่นเองค่ะแล้วภาษาอังกฤษและภาษาจีนพูดว่ายังไงคะครูดีม
เลขสอง ตัวสื่อสีแดงนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า two อีกรอบนึงนะคะเด็กๆ two สะกดนี้ค่ะ T W O two 2นะคะ ต่อมาตัวสื่อสีน้ำเงินมีอยู่2ขีดเป็นตัวอักษรจีนนะคะ เราอ่านว่า เออ อีกรอบนึงนะคะเด็กๆ เออ แปลว่าเลข2นั่นเองค่ะ
ค่ะ งั้นเรามาดูนะคะว่าสัญลักษณ์มือเป็นยังไงเอ่ยนี่มาแล้วค่ะ
เย้
คุณไหมคะเด็กทุกคนเหมือนเวลาที่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าเด็กๆมาถ่ายรูปกันแล้วชู2นิ้วหน่อยนี่เวลาเด็กๆถ่ายรูป้อาจจะเป็นหูกระต่ายอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะครูดีมเวลาครูดีมถ่ายรูปครูดีมทำท่าอะไรคะ
เย ใช่แล้วค่ะ เอ๊ะ
เวลาครูฝนถ่ายรูปครูฝนก็ทำท่าอย่างนี้เหมือนกันค่ะชี้ <laughs> เพิ่มความน่ารักให้กับรูปของเราใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เลขต่อไปมาแล้วค่ะ จึ๊บ ว้าว มาแล้วมาแล้ว
เย
เรามาช่วยกันนับดีกว่านะคะ
้
มาเลย
ชูมือด้วยนะคะเด็กๆหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง สาม
สาม เลขอะไรเอ่
โอ้
ย
สา
เลข3นั่นเองค่ะ
มเย
เก่งมากเล้ ย
ภาษาอังกฤษเราอ่านว่าไงคะครูฝน
ภาษาอังกฤษนะคะ คือตัวหนังสือสีแดงค่ะ เราอ่านว่า three three T H R E E three เลข3นั่นเองค่ะ ส่วนภาษาจีนนะคะ อ่านว่าซานซานแปลว่าเลข3ค่ะ
เย
เว้ลาเด็กๆทำเลข3นะคะ สามารถชูมือขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนี่
ทาดา
เหมือนอะไรคะครูดิม
โอ้หนวดแมวหรือเปล่าคะครูฝน
ใช่เลยค่ะ
โอ
นี่
้
เมียวเมียวใช่ไหมคะ อุ้ยหรือว่าแมวร้องยังไงดีคะห้องห้องหรือเปล่าคะครูดิม
อันนั้นสุนัขค่ะครูฝน
อ้าว โอเคค่ะ
ไปไง
ต่อไปนะคะ ต่อไปมาแล้วจึ๊บโอเค
โอ้
มาช่วยกันนับดีกว่าค่ะ ไปเลยอ่ะ
หนึ
หนึ่ง
่ ง สอง
สอง สามสี
สี่
เล่ขอะไรคะ
สี่ใช่ไหมคะ
ว้ายเสียงโมเด็มหรือเปล่าคะเนี่ยถูกต้องแล้วค่ะ
โมเด็มเย
เลข4นั่นเอง
้
ภาษาอังกฤษเรามาลองฟังเหล่าซื้อดีนะคะ
เย่ตัวสื่อสีแดงนะคะภาษาอังกฤษนะคะเราจะอ่านว่า four อีกรอบนึงนะคะเด็กๆ four แปลว่าเลข4ค่ะสะกดก็คือ F O U R four 4นะคะต่อมาตัวสื่อสีน้ำเงินนะคะเป็นภาษาจีนเหมือนรูปหน้าต่างเลยใช่ไหมคะเด็กๆเราจะอ่านว่าซื่อ อีกรอบนึงนะคะเด็กๆซื่อแปลว่าเลข4นั่นเองคะ
โอเค่ค่ะ มาดูสัญลักษณ์มือดีกว่า
โอ้ชูตามเลยนะคะ
เหมือนที่ครูฝนบอกไปว่านิ้วมือของคนเรานะคะ มีทั้งหมด5นิ้ว เราจะหักแค่หัวนิ้วมือแม่โป้งนี้ค่ะ นี่นะคะ ลงมานิ้วเดียว หลังจากนั้นเด็กๆนับเลยค่ะ 1 2 3 4 มี4จำนวนใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
เก่งมากค่ะ
เย
ต่อ้ไปนะคะ มาแล้ว ว้าว พี่หมีเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะคะ เด็กๆ เรามาช่วยกันนับอีกนิดนึงนะคะ ไปเลย
หนึ่ง
1
สอง
2 3
สาม สี่
4 5 เท่าไหร่เอ่ย
ห้า ห้าใช่ไหมครับ
อุ้ย เสียงพี่โฟนหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ
เลข5หรือเปล่า
้
เย
เย้
ถูกต้องเลยค่ะ เลข5นั่นเองค่ะ เลข5ภาษาอังกฤษนะคะ เราจะพูดว่า five
Five
five F I V E five ส่วนภาษาจีนนะคะ เราจะพูดว่าอู่ อู่แปลว่าเลข5นั่นเองค่ะ นี่แน่เลยมือนะคะอย่างนี้
ชูมือมาเลยค่ะหนึ่งมือ
ใช่เพราะมือหนึ่งข้างของเราเท่ากับ5นิ้วนะคะเหมือนเลข5เลยนี่เลข5นะคะ
ไปต่อเลยนะคะ
โอเคค่ะเรามาดูเลขต่อไปกันเลยนะคะโอเคไปกันเลยค่ะเราจะมานับพร้อมๆกันนะคะอ่ะเอาเลยค่ะ1 2 3 4 5 6เท่าไหร่คะ
6ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะเก่งมากเลยค่ะเลข6นั่นเองนะคะเรามาฟังภาษาอังกฤษและภาษาจีนกับครูดีมค่ะ
ภาษาอังกฤษนะคะตัวสื่อสีแดงนะคะเราจะอ่านว่า six อีกรอบนึงนะคะเด็กๆ six สะกดก็คือ S I X six 6นั่นเองนะคะต่อมาภาษาจีนตัวสื่อสีน้ำเงินนะคะเหมือนรูปคนกางแขนกางขาเลยใช่ไหมคะเด็กๆเราอ่านว่าลิ่ว อีกรอบนึงนะคะเด็กๆลิ่วแปลว่าเลข6นั่นเองค่ะ
โอเคค่ะเรามาทำมือเหมือนเลข6กันดีกว่านะคะ เลข6นี่ภาษามือเป็นแบบนี้ ชูขึ้นมา5นิ้วใช่ไหมคะหลังจากนั้นชูขึ้นมาอีก1นิ้ว
นี่
ค่ะรวมทั้งหมด6นิ้วนะคะ และครูฝนนะคะขอชมเชยนะคะเด็กที่พูดตามครูฝนครูดีมไปด้วยแล้วก็ช่วยครูฝนครูดีมนับจำนวนไปด้วยนะคะขอชมเชยเลยค่ะเก่งมาก เลขต่อไปนะคะ เรามานับพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7เท่าไหร่คะ
7ใช่ไหมคะครูฝน
จ้าเอ๋เก่งมากค่ะเลข7นั่นเองเรามาฟังภาษาอังกฤษและภาษาจีนเลยค่ะ
ภาษาอังกฤษนะคะตัวสื่อสีแดงสะกดนี้ค่ะ S E V E N seven อีกรอบนึงนะคะ seven แปลว่าเลข7นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ต่อมาตัวสื่อสีน้ำเงินภาษาจีนนะคะเราจะอ่านว่าชี อีกรอบนึงนะคะเด็กๆชีแปลว่าเลข7นั่นเองค่ะ
ค่ะทำมือยังไงนะดูนะ นี่เหมือนคล้ายๆ6เลยค่ะเมื่อกี้5 6หลังจากนั้นชูขึ้นมาอีก1นิ้วค่ะ7นั่นเองค่ะ โอเคต่อไปนะคะ อุ้ยพี่หมีนี้เริ่มจะเต็มหน้าจอแล้วใช่ไหมคะครูดีมเรามานับพร้อมกันดีกว่าค่ะตัวที่1นะคะเริ่มเลย1 2 3 4 5 6
6 7
7 8 เท่าไหร่เอ่ย
8ใช่ไหมคะครูฝน
มาดูเลยค่ะใช่หรือเปล่า
เย้ โอ
เก่งมากเลยค่ะ 8 นะคะ
้
ภาษาอังกฤษนะคะ เลข 8 เราอ่านว่า h h สะกดอย่างนี้ค่ะ E I G H T H เลข 8 นั่นเองค่ะ ส่วนภาษาจีนนะคะ รูปทรงเหมือนภูเขาไฟเลยหรือเปล่าเด็กๆนี่ใช่ไหมคะ อย่างนี้ นั่นคืออ่านว่าปา ปา แปลว่าเลขอะไรคะคุณดิม
8ค่ะ
เก่งมากค่ะ นี่นะคะ นี่เลข 8 ชูขึ้นมา 2 มือนะคะ ฝั่งหนึ่งมี 5 นิ้ว อีกฝั่งหนึ่งนำมาแค่ 3 นี่ เลข 8 นะคะ
8
ต่อไป ว้าว มาแล้วค่ะ
โอ้พาเพื่อนมาเยอะเลยครูฝน
ใช่ พี่หมีตอนนี้มีเพื่อนเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ มาช่วยกันนับดีกว่านะคะ
1
1
2
2 3 4
5
5 6 7
8
8
9
9 เท่าไหร่คะ
9ใช่ไหมคะครูฝน
จ๊ะเอ๋
โอ
ถูกต้องเล้ยค่ะ เลข 9 ค่ะ เรามาฟังเลข 9 ภาษาอังกฤษและภาษาจีนกับครูดีมเลยค่ะ
ภาษาอังกฤษนะคะ ตัวสื่อสีแดงเราอ่านว่า nine อีกรอบนึงนะคะเด็กๆ nine สะกดอย่างนี้ค่ะ N I N E nine 9 นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวสื่อสีน้ำเงินก็คือตัวอักษรจีนนะคะ เหมือนสไลเดอร์เลยใช่ไหมคะเด็กๆอย่างนี้เลย เราอ่านว่าจิว อีกรอบนึงนะคะเด็กๆ จิวแปลว่าเลข9นั่นเองค่ะ
เก่งมาก มาดูมือดีกว่าค่ะนี่
ชูมือตามเลยนะคะ
ใกล้แล้วนิ้วมือของคนเรานะคะ มีทั้งหมด 10 นิ้วค่ะ แต่ตอนนี้เราอยู่กันที่ 9 นิ้วแล้วนะคะ นิ้วโป้งยังอยู่นะคะ นิ้วโป้งยังเก็บไว้อยู่นะ เดี๋ยวเลขต่อไปมาดูกันเลยค่ะ มาเลย
โอ
นับพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ
้
เริ่มได้เลยค่ะ
1
1 2 3
2 4
4 5 6 7
8
8 9 10 เย้ ตอนนี้นิ้วมือของเราขึ้นมาครบทั้ง 10 นิ้วแล้วค่ะเด็กๆ ดูนะคะท่าดานเลข 10 มี 1 กับ
0ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ
เลข 10 มี 1 กับ
้
0 นั่นเองนะคะ เรามาฟังภาษาอังกฤษและภาษาจีนกับครูดีมดีกว่าค่ะ
ภาษาอังกฤษตัวสื่อสีแดงนะคะเด็กๆเราอ่านว่า ten อีกรอบนึงนะคะเด็กๆ ten T E N ten 10นะคะ
ใช่ค่ะ
ต่อมาคืออักษรจีนนะคะ ตัวสื่อสีน้ำเงินเหมือนไม้กางเขนเลยใช่ไหมเด็กๆโอ้ เราอ่านว่าฉือ อีกรอบนึงนะคะเด็กๆฉือแปลว่าเลข10นั่นเองค่ะ
นี่เลยค่ะ มือของคนเราครบแล้วนะคะ นิ้วมือของเรามีทั้งหมด
โอ้
10 นิ้วนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เย้ ตอนนี้นะคะ เด็กๆเห็นภาพบนหน้าจอของเด็กๆไหมคะ สีสันสดใสสวยงามมากเลยใช่ไหมคะ วันนี้ครูฝนกับครูดีมเนี่ยพาเด็กๆมากันที่
ทะเลนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะตอนนี้อากาศร้อนมากเลยใช่ไหมคะ โควิดใช่ไหมคะ ออกไปนอกบ้านไม่ได้ วันนี้มาดูที่หน้าจอกับครูฝนครูดีมก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ เราจะมาช่วยกันนับจำนวนของแต่ละรูปภาพนะคะ ว่าตอนนี้ที่ทะเลของครูฝนครูดีมเนี่ยมีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว หรือว่ามีสิ่งต่างๆทั้งหมดกี่อย่างนะคะ โอเค เราจะมาเริ่มแล้วนะคะ โอเคค่ะครูดีมเริ่มเลยค่ะ
โอเคค่ะเด็กๆคะเด็กลองคิดสิคะว่าสิ่งของหรือว่ารูปภาพไหนเอ่ยที่มีอยู่หนึ่ง ดวงอันเดียวนะคะเด็กดูซิเดี๋ยวสุดิมจะใบ้ให้ว่ามีใบสีเขียว
อุ้ยต้นหญ้าหรือเปล่าคะครูดีม
ไม่ใช่
อ๋อเพราะว่าต้นหญ้าเยอะ
ลำต้นด้วยอะลำต้นสีน้ำตาล
อุ้ยครูฝนเห็นแล้วค่ะครูฝนเห็นแล้ว
สูงสูง ลำต้นสูงใบสีเขียวคือต้นมะ
มะ
พร้าวนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงแทมมี่ตอบด้วยนะคะ
ค่ะ
ว่าต้นมะพร้า
เย
ว โอเคค่ะงั้น
้
นี่ค่ะชาดา
ต้นมะพร้าวมีอยู่
หนึ่งนั่นเองค่ะ
1ลำต้นนะคะเย
จำนวนเท่ากับ1นะคะ
้
ในภาพนี้ต่อมาครูดีมคะ
ต้นมะพร้าว 1ต้น เด็กๆคะดูสิไหนคือรูปภาพไหนมีอยู่2
มีจำนวนเท่ากับ2นะคะเด็กๆดูนะ
เอา ดูสิ
สังเกตดูสิหอยหรือเปล่าคะเนี่ย
ติ๊กตอกติ๊กตอกไม่ใช่หรือเปล่านะ
อะไรนะ
หรือว่าจะเป็น นก
อุ้ยไม่ใช
ไม่ใช่
่
เดี๋ยวซื้อไปให้ดีกว่านะคะเป็นสัตว์ที่มีตัวเป็นสีน้ำเงิน
อุ้ย แล้วตัวเป็นยังไงคะยา
ตัวใหญ่ แล้วก็
ตัวใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ
พ่นน้ำได้ด้วย
เฮ้ยครูฝนได้ยินเสียงเจมมาแล้วค่ะครูดีมเจมมาตอบว่า
ปลาวา
ปลา ใช่แล้วค่ะ
นว้าว
เก่งมากเลยค่ะงั้นลองมานับพร้อมกันนะคะเด็กๆมาเลย
1
1 2 นี่ปลาวาฬนะคะ
2 โอ้ชูมือขึ้นมาเลยนะคะ
มีทั้งหมดจำนวน 2ตัวค่ะ
2 เย
โอเค้ต่อไปค่ะ
ไปต่อนะคะเด็กๆสัตว์อะไรเอ่ยมี3ตัวนะ ใบขนาดนี้แล้วเป็นปูหรือเปล่าคะคุณฝน
หวายไม่ใช่ไม่ใช่
หรือเต่านะ
ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยค่ะ
สัตว์นี้อยู่ในน้ำนะคะก็คือเจ้าปลาโล
ไป
มา
เอ้าไม่ใช่ปลาโลไปเหรอคะครูดีม
ปลาโลมาค่ะแถม
เอาขอโทษค่ะ ครูฝนขอโทษค่ะปลาโลมานั่นเองค่ะงั้นเราลองมานับจำนวนด้วยกันนะคะเริ่มเลย 1 2 3ถูกต้องแล้วค่ะปลาโลมามีจำนวนทั้งหมด
มา 1 2 เย
3 ตัวนั่นเองค่ะ
3 ตัว
ต่อไปค่ะ ต่อไป
ไปต่อเลยนะคะ มาถึงเลข4กันแล้วนะคะเด็กๆเอาดูสิคะว่ารูปภาพไหนเอ่ยที่มีอยู่จำนวน4นะคะ
ไหนดูสิ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกโอ้หรือว่าจะเป็น
อุ้ย เป็น เต่านั่นเองค่ะนั่นเองค่ะ
โอ้
เต่าอยู่ไหนคะ เต่าอยู่บนอากาศหรือว่าอยู่บนพื้นคะ
บนพื้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ บนพื้นนะคะ
เอ้ย
เต่ากำลังเดินเล่นอยู่ที่ชายหาดเลยใช่ไหมคะ
เต่าหลังตุงเลยใช่ไหมคะคุณฝน
ใช่ ใช่ค่ะ ต่อเต่าหลังตุงงั้นเราได้เลย
เรามานับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ค่ะ ไปเลย ไป 1 2 3 4
2 3 เย
เย่เจ้าเต่าที่ชายหาดของเรานะคะ
้
มีจำนวนเท่ากับ 4 ตัวค่ะ โอเคค่ะต่อไป
เย้เอาละค่ะสัตว์ตัวไหนเอ่ยมีอยู่5ตัวนะ
ไหนมองก่อนมองก่อน
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกโอ
อยู่ไหนเนี่ย ใช่ตัวสีแดงๆหรือ้เปล่าคะเนี่ยเด็กๆอุ้ย
ใช่ไหมอะ โมเดลคิดว่าไงเอ่ยเด็กๆทุกคนราคาคิดว่าไงคะ สีแดงก็คือเจ้าปูนั่นเองโอ้โห
อุ้ย ปูนั่นเองค่ะ ปูกล้ามโตเลยใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยใช่ไหมคะ
<laughs> เรามานับไปพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ 1 2
โอเคค่ะ 1 2 3 4 5 เก่งมากเลยค่ะ
3 5
เด็กๆทุกคน ตอนนี้เรานับเลขได้ถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ตอนนี้ครูฝนและครูดีมขอชมเชยอีกแล้วค่ะ ให้กับเด็กๆนะคะ ที่ช่วยครูฝนครูดีมนับเลขนะคะ แล้วก็พูดไปพร้อมกันค่ะ ขอชมเชยปรบมือให้เลยค่ะครูดี้
เย
มเขินข่าวเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆค่ะ ช่วยครูฝนหาหน่อยได้ไหมคะว่าสัตว์ตัวไหนเอ่ยที่มีจำนวนเท่ากับ6 6ค่ะ ไหนดูสิครูฝนหาก่อน อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
เป็นสัตว์ไหมคะครูฝน
ใช่สัตว์ค่ะ
โอ
เป็นสัตว์ค่ะลอยอยู่บนท้องฟ้าด้วย
้ โอ้
โอ้ ว้าว ครูฝนได้ยินเสียงใครเนี่ย ใช่พี่พอดหรือเปล่าคะ พี่พอดตอบว่านกค่ะครูฝน
โอ้
ใช่ไหมคะครูดิม
ใช่แล้
เย้ปรบมือเลยค่ะงั้นเรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะ
ว
ไปเลย 1 2 3 4 5
2 6
6 ทาดาน
โอ
6 ตั้วเก่งมากเลยค่ะ เอาละค่ะเอาละค่ะ จะถึง 10 แล้ว
โอ
ตอ้นนี้เด็กๆคิดว่า อะไรเอ่ย ที่มีจำนวนเท่ากับ 7
เอาละสิคะ
ครูฝนใบ้ให้ว่ามีสีสันสวยงามมากค่ะ จะมาก็ต่อเมื่อที่ฝนตกเสร็จแล้ว เราจะเห็นอยู่ได้ที่บ้นฟ้า
โอ
อะไรเอ่ย
เอาละนะ วิครูดินี่เสียงอัญชัน
อุ้ยอัญชันตอบแล้ว อัญชันตอบว่า
สายลุงใช่ไหมคะคุณฝน
ว้ายเก่งมากเลยค่ะ นั่นก็คือสายลุงนั่นเองค่ะ
เย
เรามาช่วย้กันนับดีกว่านะคะเด็กๆมาเลยอ่ะ 1 2 3 4
4 5
5 6
6
7 เก่งมากเลยค่ะ
7 เย
ปรบมือเลยค่ะ มีทั้งหมด 7 สีนั่นเองนะคะ
7 สี
สายรุ้งนะคะ จะมีทั้งหมด 7 สีค่ะ สีที่ 1 นะคะก็คือสีม่วง สีคราม สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีส้ม และสีแดงนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ไปต่อไปต่อโอ้มองหาก่อนว่าเลข 7 ต่อไปเลขอะไรนะคะครูดิมเลข 6 หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เราก็ต้องเพิ่มจำนวนขึ้นใช่ไหมคะ นั่นก็คือเลข 8 นั่นเองค่ะ เลข 8 อยู่ไหนนะครูฝนหาก่อน ติ๊กตอกติ๊กตอก
อยู่บนบกหรือว่าบนฟ้าคะครูฝน
เลข 8 อยู่ที่บนบกค่ะ อยู่ตรงชายหาดด้วย
โอ้
มีสีน้ำตาลน้ำตาล
ก้อนหินหรือเปล่าคะครูฝน
ว้ายไม่ใช่ค่ะครูดีมันเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ งั้นโอ้ดูซิดูซิอยู่ไหนนะ
อืม
ติ๊กตอกติ๊กตอก เมื่อกี้ครูฝนได้ยินเสียงใครนะ เสียงใครกันแน่นะ
เสียงโมเด็มหรือเปล่าคะครูฝน
ใช่แล้วค่ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงโมเด็มที่โมเด็มตอบเสียงดังฟังชัดอีกแล้วว่าใช่หอยหรือเปล่าคะครูฝนงั้นเดี๋ยวเรามานับจำนวนดูนะคะว่าหอยมีจำนวนเท่าไหร่เอ่ยนับเลย 1
อุ้ย หนึ่ง สอง
2 3 4 5 6 7
6 7
8
8
ยาฮูเลข 8 จริงด้วยค่ะโมเด็มหอยนะคะมีจำนวนเท่ากับ
8นะคะ
8 เก่งมากเลยค่ะต่อไป้เลข
เย
9 ค่ะเลข 9 เด็กๆขาเลข 9 เด็กๆคิดว่าจะเป็นอะไรนะเลข 9 เป็นตัวกระติ๋วเดี่ยวกระจิ๋วหลิวนะคะ
มันคืออะไรคะครูฝนหรือว่าจะเป็นดอกไม้คะ
ไม่ใช่ค่ะครูดีมันเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะมีสีเป็นสี
อ๋อ
black black
black สีดำ
ใช่แล้วค่ะสีดำเป็นตัวเหินเสี่ยวอ่ะท่าเหินเสี่ยวตัว
ตัวเล็กๆซะด้วย
ใช่ค่ะตัวเล็กๆอยู่ทางไหนนะ
อยู่ตรงโขดหินใช่ไหมคะครูฝน
ใช่แล้วค่ะครูดีมนั่นก็คือมดนั่นเองค่ะ
เองค่ะ
งั้นเราลองมานับจำนวนมดกันนะคะเด็กๆเอาเลยมา
หนึ่ง
1 2 3 4 5 6
สอง สี่ หก
7
7
8 9 เย้ เก่งมากเลยค่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึงเลขสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆครูฝนนะคะแล้วก็ครูดีมขอขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะที่ช่วยกันนับจำนวนตอนนี้เรามาช่วยกันนับแล้วก็หาสัตว์นะคะหรือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะที่จำนวนเท่ากับ10เรามาช่วยกันหาดีกว่าอยู่ไหนนะ
โอ้ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อุ๊ย
อยู่ไหนนะ
ครูดีมได้ยินเสียงของ พี่โฟร์บอกว่าเป็นดอกไม้หรือเปล่าคะ
โอ้ยเก่งจังเลยค่ะ
เย้
ดอกไม้นะคะเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งนะคะที่อยู่บนโลกของเรา มาเลยเรามาช่วยกันนับดอกไม้กันดีกว่านะคะ
อ่ะ
เราจะเริ่มนับจากด้านล่างก่อนนะคะ มาเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
สอง สี่ ห้า แปด เก้า 10อู้
ว้าว เย้ครูดีมค่ะปรบมือให้เด็กๆทุกคนเลยนะคะ
เย่เหิน
เก่งมากเล
ห่าวเลยเนาะคุณฝ่
ย ใช
น
ค่ะมาชมตัวเอง่ก่อนนะคะว่าเหินห่าวเหินห่าว
เย
แล้วปรบมือ5ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 เจินป้านเก่งมากเลยค่ะ
เย่ เย้
เย้ ตอนนี้นะคะถึงเวลาเกมแล้วค่ะครูดีมวันนี้
ว้าว
ครูฝนนะคะ แล้วก็ครูดีมมีเกมสนุกๆเด็กมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยค่ะ มีชื่อเกมว่าโยนโบลิ่งนั่นเองค่ะ
เย
ใช่แล้วค่ะ
้
ตอนนี้เรามีลูกโบลิ่งนะคะ
โอ้
นั่นก็คือสีแดงค่ะ ลูกกลมๆนะคะ นั่นคือลูกโบลิ่งค่ะ และสีขาวๆพวกนี้นะคะ หน้าตาเหมือนขวดเลย เราจะเรียกมันว่าพินค่ะนี่ยิ้มแฉ่งให้เด็กๆอยู่เลย
อืม
ตอนนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกติกากันก่อนค่ะ เดี๋ยวครูฝนนะคะ จะเป็นคนโยนโบลิ่งเองค่ะ แล้วให้เด็กๆเนี่ยนับไปพร้อมกับครูฝนนะคะว่า 1 2 3 โยนได้ แล้วครูฝนก็จะกดโยนไปเลยนะคะ แล้วลูกก็จะกิ้งไปหาที่พินนะคะ แล้วให้เด็กช่วยกันนับพินที่เหลือว่า ยังเหลือพินอยู่เท่าไหร่เอ่ย เหลือจำนวนอยู่เท่าไหร่เอ่ยนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันแล้วนะคะครูดีมพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคค่ะจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 ไปจ้า
โอ
โอเค
้
ตอนนี้เราเหลือพินทั้งหมดกี่จำนวนคะ เรามานับพร้อมกันนะคะเด็กๆ มาเริ่มได้เลยค่ะ 1
สอง
2 3
สี
4 เท่าไหร่เอ่ยเด็กๆ
่ สี่ใช่ไหมคะคุณฝน
ใช่ไหมนะ ใช่แล้วค่ะ เย้ เก่งมากเลย
เหินห่าวเลย
ใช่ค่ะ ต่อไปค่ะ เกมต่อไป โอเคค่ะ จะเริ่มนับ1ถึง3แล้วนะคะ ไป 1 2 3 ฟิว เกือบหมดแล้วเนี่ย เกือบหมดแล้ว แล้วตอนนี้เด็กๆขามาช่วยกันนับดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้เหลือพินทั้งหมดกี่ขวดเอ่ย มา
หนึ่ง
1
สอง
2 เหลือเท่าไหร่คะครูดิม
สองค่ะ
2หรือเปล่านะ เย้ เก่งมากเลยค่ะโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เกมต่อไปค่ะ มาแล้วมาแล้ว ช่วยกันนับด้วยนะคะ เด็กๆทุกคน ไป
หนึ่งสอง
1 2 3วาย เงวล้างท่อเลยค่ะ เด็กตกลงไปในท่อเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะเอาใหม่ค่ะมา
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ 1 2 3 ฟิ
สอง โอ
วเย้้
หายไปเยอะเลยค่ะคุณฝน
ใช่ ตอนนี้เรามาช่วยกันนับกันก่อนนะคะ ว่าเหลือพินอยู่กี่ขวดค่ะ มาเลย เท่าไหร่คะ
หนึ่ง
1นั่นเองค่ะ
เย้
โอ้ย แล้วเมื่อไหร่คุณฝนจะเก่งเนี่ย ล้มให้หมดทุกขวดเลย ต่อไปดูเกมต่อไปนะคะ ไป 1 2 3 เงี้ยว
เสียใจเลยอ่ะ
เสียใจ ร้องไห้เลยค่ะ ล้างท่ออีกแล้วค่ะเด็กๆ โอเคไม่เป็นไร ฮึดใจอีกรอบค่ะ มา จ้า
โอ้
โอ้
ก็เหลือเท่าไหร่
ครูฝนเสียใจเลยทำไมเหลือเยอะเนี่ย อุตส่าห์โยนแรงมากเลย มานับกันพร้อมกันนะคะเด็กๆไปเลย
ค่ะ หนึ่ง
1
สอง
2 3 4 5 เหลือเท่าไหร่คะ
สาม ห้า ห้าค่ะ
ดูสิ โอ้เหลือเยอะมากเลยค่ะ รอบนี้เหลือตั้ง
โอ้โห
5ขวดแน่ ต่อมา เกมสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆดูนะว่าครูฝนจะโยนแล้วเหลือพินกี่ขวดนะคะ มานับพร้อมกันนะคะ ไป
หนึ่งสอง
1 2 3 วิวนึกว่าจะหมด
อุ้ย
นึกว่าจะไม่มีขวดเลยซะอีกเสียใจจังเลยใช่
ยังเหลืออยู่เนาะ
ยังเหลืออยู่เลยงั้นเด็กๆขาช่วยครูฝนมานับจำนวนขวดที่เหลือได้ไหมคะ ถ้าได้งั้นเรามานับพร้อมกันเลยค่ะ ไป 1
สอง
2
สาม
3 5 ดัง
สาม
เย้ เก่งมากเลยค่ะครูฝนครูดีมขอชื่นชมเด็กๆอีกครั้งนะคะ ที่ช่วยครูฝนครูดีมนับเลขหรือว่านับจำนวนค่ะ เก่งมา
เฮิน
ก นั่นข่าวใช่แล้วค่ะครูฝนครูดีมดีใจมากเลยค่ะ
ห่าว เย้
โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็จบลงเป็นเพียงเท่านี้ครูฝนครูดีมก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ให้เด็กๆช่วยกันนับเลข1ถึง10เลยใช่ไหมคะเด็กๆคะตอนเด็กๆว่างเด็กๆอย่าลืมนับเลข1ถึง10ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนให้คุณพ่อคุณแม่ดูด้วยนะคะหรือว่าจะลองนับเลขเป็นรูปจากรูปภาพหรือว่าของเล่นต่างๆก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ครูฝนครูดีม
ภาษาอังกฤษ ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใจเจียนบ๊ายบาย
ใจเจีย น
เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ